หายากครับพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหมานปานใดดอกนี่ หายากครับ มึง โอ้ย
เซาเด้อ เซาเด้อ
เฮ็ดจั่งใดมาหายากแท้ โอ้ย มึงเนี่ย ย่างกิน
ขาลาเบิด
ขาลาเบิดครับ หายาก หายากพี่น้อง บ่ต้องมาเด้อ ลำบาก
ตาเดียว
เห็ดหายากครับ เบิ่ง เบิ่งครับ
เบิ่ง
เบิ่ง
ย่างขาลาเบิด
พุ้นน่ะ ย่างกินขาลาครับ โอ้ เห็ดหายากครับ <laughs> ไปครับ ก็มีละ ดีครับพี่น้อง พบพ้อกับดลภูวดลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าครับ บรรยากาศฝนหยุด ฝนตกครับพี่น้อง มื้อนี้ มาสำรวจป่าเห็ดคือเก่าครับผม พุ้นครับ ทีมงานเข้าไปแล้วครับ สองคนครับ <coughs> มื้อนี้มาสามคนครับ ว่าทีมงานติดภารกิจหลายคนครับ ก็เลยเดินทางมาสามคน สำรวจป่าคือเก่าครับ หลังจากมารอบที่แล้วก็ได้บ่ทันหลายปานใดครับผม เห็ดกำลังเริ่มออกครับ ฝนตก มามื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งป่าก็สิเปียก โอเคครับผม รอติดตามเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมาน รอลุ้นไปนำกันครับ ไป มันหมานทุกคู่ทุกคนเด้อ โอ้ ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นแล้ว ดอกแรกแหกหมาน นี่ครับ เห็ดตากฝน ฝนตกใส่ครับนี่ นี่บานหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง อ๋อ นี่ครับ สองดอก เอาใส่ตาเอาหมานก่อน อึ๊บ โอ้ย เรียบร้อยดีเลยครับ ถืกฝนไปเลย โอเคครับ หมาน หมาน เอาแรก เอาแหก เอาหมาน นะครับ เอาครับเนาะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เห็ดตะไคร้ขาวครับ นี่ครับ ถืกฝนกะจิ มอมแมมแน่ครับจังหน่อย นี่ครับ ดอกนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ แข็งแรงอยู่ อึ๊บ สีขาว เอา มันอีก อึ๊บ เอา อีกดอกหนึ่งครับ แม่นบ่ โอ้ แม่นครับพี่น้อง นี่ อยู่ใกล้กันเลยครับ นี่ ดอกนี้กำลังแตกขึ้น กำลังแตกขึ้น แตกขี้ดิน นี่ครับ ตะไคร้ขาวครับ อึ๊บ อึ๊บ ใช่ไหม เออ โอ้ ขาด โอ้ หนอน โอ้ ยังไง มงกือ นี่ครับผม มงกือเจาะ มึง โอ้ย นี่ครับ สองดอกใกล้ๆ กัน เห็ดถืกฝนนี่ก็จิมอมแมมสักหน่อยนึง โอเคครับผม เดี๋ยวหาต่อ อาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งสู่ดอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนรินคือเก่า อืดพี่น้อง อืด เบิ่งดอกนี้ ป๊าด ว่าแต่อันโฟม จังได๋มาเทะเลอู้หัก ปื๊ด เบิ่งครับ ป๊าด ดอกเห็ด ขาหักเลยครับ มันขายาวบ่ โอ้ ดอกใหญ่หลาย เบิ่งครับ หนักหัวขาหักเลย โอ้ เบิ่งครับผม พุ้นน่ะ ขาก็ยาว ดอกก็ใหญ่ ปื๊ด ดอกเดียวเถอะเลยอยู่ มาเป็นโฟม อู้ อึ๊บ นี่ ดอกเดียวเถอะเลย โอ้ หักหัก ใส่ก่อน ขาก็ยาวเถอะเลยอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดถืกฝนก็จิมุ่นแน่ละพี่น้อง เอา ใส่ไปก่อน นี่ครับ เฮ้ย ว่าเป็นโฟมเว้ย ครับพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ครับ ปื๊ด อย่างงามครับ กำลังจะแตกขึ้น เบิ่งครับ โอ้ สวยๆ กำลังขึ้นครับ อ๋อ ฝนบ่ตกใส่ก็แจ่มเลยครับ เจียวเจียวเจียว มีหมู่บ่ เลาะหาหมู่มาครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าฝนตกครับผม โอ้ ครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับผม นี่ไปทางเขาเหรอวะ แตกไป รู้แล้วครับผม นี่ครับ บานละ แก่เต็มที่ โอ้ นี่ครับ ดอกแรกครับ โอ้โห สำหรับเห็ดหัวเชื้ออย่างดีครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ โอ้ นี่ครับ สองดอกครับ พูนอีกดอกหนึ่งห้อยกิ้งกือกินครับ นี่ครับ ได้ดอกบานสองดอกครับพี่น้อง โอ้ สวยๆ เลย แจ๋ว <laughs> นี่ครับผม เซามีแฮงครับ ฝนก็ตกริน โอ้ มึงครับ เห็ดปวก เห็ดปวก ยังไม่เห็นเห็ดปวกเลย มึง เห็ดถืกฝนครับ ก็สิสีหน้า เอ๊ะ ยังวะ โอ้ น้ำปิดบ่ดี เปียกเบิดแล้ววะ โอ้ย เห็ดถืกฝนก็จิมอมแมมจักหน่อยหนึ่งครับนี่ โอ้ เสียดาย คันฝนบ่ตกรินใส่นี่คักเลย ครับ อีกคนหนึ่งครับ กำลังมา นี่ก็ได้น้ำครับ โอ้ เห็นเห็ดขึ้นใหม่ด้วยนี่ โอเคครับผม พักเมื่อย กินน้ำกินท่า แล้วกินเดินต่อครับ
อิหยังมัน
อ๋อครับพี่น้อง หลังจากเซามีแฮงกินน้ำครับ ได้พ้อเห็ดปวกแล้วหนึ่งดอกนี่ครับ กิ้งกือกระทึงปวกบินเต็มอยู่บัดนี้ โอ้ เพิ่นได้ทุกคนเนาะ เจ้าของบ่ทันได้ เอาครับ เอาก่อนหนึ่งดอก เด้อ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ ยังบ่ปานใด ยังบ่โรย สวยๆ อยู่ แข็งแกร่งอยู่ เห็ดถืกฝนก็ประมาณนี้ครับ เอา ใส่ก่อน หาหมู่เด้อบาดนี้ พอแล้วดอกหนึ่งอะ โอเคครับ เห็ดตะไคร้ นี่ดอกตูมมันครับ กำลังขึ้นครับ นี่ครับ เก็บหนึ่งดอก โอ้ พอดีดอกนึงครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ สองดอกครับผม สวยๆ ดอกบ่ใหญ่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ครับ โอ้ งามครับ สองดอกพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่งอ่ะ โอ้ ดูไข่ขาว อุ๊บ นี่ งามงามงาม พุ้นดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็งามครับ โอ้โห สวยๆ เลย สุดยอด อึ๊บ นี่ ดอกใหญ่นะ โดนฝนนิดหน่อย นี่ครับ โอ้ย กิ้งกือ อึ๊บ โอ้ แจ๋วๆ สวยๆ เลยครับ โอ้โห สุดยอด สองดอก มีแต่ดอกงามเลย อึ๊บ โอ้ สุดยอด สุดยอด ไข่เหลืองครับ สองดอกครับ เกิดข้างกัน กำลังงามๆ ปึ๊บ สวยเลย อันนี้ใช้ได้ ปึ๊บ สิแค่นี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดบานเนี่ย ถืกฝนปุ๊บมันก็โรยครับ นี่ ดอกนี้สวยครับ สองดอกเลย เกิดคู่กัน สวยงาม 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 เก็บใส่ตะกร้าก่อน ค่อยไปดูกันทีหลัง เดี๋ยวฝนบ่ตกนี่ม่วนเลยครับผม มื้อนี้ เพราะว่าเห็ด ส่วนมากจะเจอแต่เห็ดบานครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ลมแฮง เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวขออนุญาตหาต่อครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานกัน เบิ่งว่าฝนตกบ่ หรือว่าจะได้หาต่ออีกจักหน่อยครับผม ไปครับ ทีมงานเจอเห็ดอะไรไม่รู้ เรียก ปื๊ด เห็ดนี่ <laughs> โอ้
เห็ดตีเลือดบ่
เห็ดเบี้ย เห็ดเบี้ย ใหญ่โพด ป๊าด โอ้ เต็มตาเลยดอกนี่ นี่ครับ พี่บี้เจอ เห็ดตะไคร้ใหญ่
มันจะเป็น
เดี๋ยวให้ขุดให้เบิ่ง โอ้ เห็ดตะไคร้ใหญ่ พุ้นอ่ะ เออ ขากันใหญ่
ขาสุ
โอ้ ตายตาย ของแท้ พุ้นอ่ะ ตะไคร้ขาวใหญ่ครับ โอ้ คักคักคัก <laughs> กระต่าหน่อยครับ มื้อนี้กระต่าหน่อยมา เต็มแล้ว เต็มแล้ว อู้ คักคักคัก มีดอกเดียวติ หาหมู่แต่ไหม พี่น้อง สรุปผลงาน ทีมงานกลับมาครบกันแล้วครับ มื้อนี้มาสามคนครับ นี่ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับวันนี้ นี่ครับผม ถ้าบ่ถือฝนนี่เห็ดนี่งามครับ เสียแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกครับ ตกตอนกลางวันครับ อู้ดอกนี่แหมใหญ่คักเด้อ ดูแต่ขา มาสามคนครับมื้อนี้สำรวจป่าคือเก่า เห็ดได้เห็ดอยู่ครับ แต่ว่าเจอฝนครับผม เห็ดก็สิสุๆแน่ โอเคครับ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ผ่านอยู่ ก็เบิ่งมื้ออื่นป่าแตกบ่ <laughs> พอจะได้ไปปุ๊บก็แตกบึ้มมานำ มันจะบ่ได้เห็ด มันไผมันมันครับ ขยันย่างก็ได้แล้วครับนี่ พิกัดกับหม่องเก่าครับ โอเคครับผม นี่ครับ แล้วก็เก็บของกลับบ้าน มื้อนี้มาตะเว็นก็ได้กลับตะเว็นนะครับ จะได้พักผ่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องดลภูวดล หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ มื้อนี้ก็ออกล่าหาเห็ด ไปครับ ไปพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เจ้า เจ้า